สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกเรียนภาษาอังกฤษกับม้าโพนี่กันนะครับ
มีหมูเขียวด้วย
เด็กๆจะได้พูดตามนะครับ ม้าโพนี่มี สาม ตัว หมูเขียวเรามี หนึ่ง ตัวนะครับ ภาษาอังกฤษที่จะสอนวันนี้เป็นเรื่องของยานพาหนะต่างๆนะครับ ในรูปของการ์ตูน เด็กๆลองฝึกพูดแล้วก็ออกเสียงตามนะครับ มีม้าโพนี่อยู่ฉากหลังเนาะมาแล้วคันแรก car
Car.
นี่นะฮะ car
Car.
ต่อไป rocket
Rocket.
rocket
Rocket.
ดีมากนะครับ เด็กๆฝึกออกเสียงตาม ต่อไป taxi
Taxi.
taxi
Taxi.
ต่อไปใครรู้จักบ้าง
Heli-
helicopter
Helicopter.
helicopter
Helicopter.
อินอินรถตำรวจนะครับ police car
Police car.
one more time police car
Police car.
เก่งมากนะครับเด็กๆ ต่อไปคันนี้คุ้นเคยทุกๆรถตุกตุกทุกทุก
Tuk tuk. Tuk tuk.
ไม่ใช่ถูกถูกนะฮะทุกทุก
เอ๊ะไม่ใช่ถูกถูก
ต่อไป ship
Ship.
ship
Ship ไม่ใช่ถูกถูก
ต่อไปใครเคยขึ้นบ้างเอ่ย airplane
Airplane.
airplane
Airplane.
วีวอวีวอ ambulance
Ambulance.
ambulance
Ambulance.
รถพยาบาลนะครับ อันนี้ก็รถกู้ภัยอีกชนิดหนึ่ง รถดับเพลิง fire engine
Fire engine.
fire engine
Fire engine.
โอเค รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เรียกว่า scooter
Scooter.
scooter
Scooter.
โอเค สุดท้ายนะครับ ใครเคยขึ้นบ้าง train
Train.
train
Train.
รถไฟนะครับ หวังว่าเด็กๆ คงจะชอบเรียนภาษาอังกฤษกับม้าโพนี่ เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีคร
เหรียัญล่ะ
บ